สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดิฉันนางสาวนภศรทีท้าเลขที่หนึ่งมสามทับสิบเอ็ดค่ะ
ดิฉันนางสาวนันทิชาปอกถาเลขที่ ยี่สิบสี่ ชั้นม สามทับสิบเอ็ด ค่ะ
ดิฉันนางสาววนิตาคลาปูนเลขที่ ยี่สิบห้า ชั้นม สามทับสิบเอ็ดค่ะ
ดิฉันนางสาวพิชานันท์ฉลาดแหลมเลขที่ ยี่สิบเก้าม สามทับสิบเอ็ด ค่ะ
ดิฉันนางสาวสรัญญาช่างเก็บเลขที่ สามสิบสองม สามทับสิบเอ็ด ค่ะ วันนี้พวกเราจะมาสำรวจระบบนิเวศ ที่อาคารเกษตร โรงเรียนเทิงวิทยาคมค่ะ
วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบนาที มีอุณหภูมิประมาณ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียส ความชื้นสัมพันธ์ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และความสว่าง ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยแปดสิบ ลักซ์ สิ่งมีชีวิตที่พบ นกและจิงโจ้น้ำ ต้นเงินไหลและต้นตาลปัดฤๅษี ต้นขี้เหล็กและต้นเฟื่องฟ้า
จิงโจ้น้ำกับต้นตาลปักฤๅษี มีความสัมพันธ์แบบอิงอาศัย โดยจิงโจ้น้ำได้ประโยชน์ แต่ต้นตาลปักฤๅษีไม่ได้และไม่เสียประโยชน์ นกทำรังบนต้นขี้เหล็ก มีความสัมพันธ์แบบอิงอาศัย โดยนกได้ผลประโยชน์แต่ต้นขี้เหล็กไม่ได้และไม่เสียผลประโยชน์ ต้นเงินไหลกับต้นเฟื่องฟ้า มีความสัมพันธ์แบบปรสิต ต้นเงินไหลจะอาศัยและแย่งอาหารจากต้นเฟื่องฟ้า และต้นเฟื่องฟ้าเสียผลประโยชน์ สรุปกิจกรรม กิจกรรมการหาความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ ช่วยให้เข้าถึงบทบาทของแต่ละสิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศ และการทำงานร่วมกันเพื่อให้ระบบนิเวศสมดุล และช่วยให้รู้ถึงความสำคัญของการรักษาสิ่งแวดล้อมให้สมบูรณ์ เพื่อความยั่งยืนของระบบนิเวศ